สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube และก็ Facebook ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมในช่องของพอเพียง Channel ช่องที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือน เป็นการทำไว้กินไว้ใช้ไว้ขายเล็กน้อยนะครับเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ รวมทั้งยังสามารถนำไปใช้เป็นอาชีพเสริมให้กับตัวเราได้ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน 2564 นะครับ สัมภาเพื่อนสมาชิกเข้าสู่ตอนที่ 2/10 นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการทำระบบนิเวศให้กับปลาเรานะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราจะนำผักที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับมาใส่ในบ่อเพื่อสร้างเป็นระบบนิเวศจำลองขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการผลิตออกซิเจนให้กับตัวปลาในช่วงกลางวันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องระบบนิเวศกันนิดนึงนะครับว่าระบบนิเวศนะครับมันจะมีด้วยกัน2อย่างนะครับ
ระบบนิเวศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ สิ่งไม่มีชีวิต เช่น น้ำ แสง อุณหภูมิ แก๊สออกซิเจน และส่วนที่สองคือ สิ่งมีชีวิต เช่น พืช สัตว์ จุลินทรีย์ ทั้งสองส่วนนี้มีความสัมพันธ์พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น ของเสียที่ปลาขับถ่ายทำหน้าที่เป็นปุ๋ยให้กับพืชน้ำได้เป็นอย่างดี พืชน้ำสังเคราะห์ด้วยแสง และคายแก๊สออกซิเจน ปลาใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจ เจริญเติบโต และขับถ่ายของเสียกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชน้ำอีกครั้ง ดังนั้นระบบนิเวศจึงหมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง
ระบบนิเวศนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่2อย่างนะครับก็คือที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมานะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าปลาของเราก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมานะครับได้3เดือนแล้วนะครับจากนั้นเราจะมาสร้างระบบนิเวศเทียมให้กับตัวปลาเรานะครับเพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจนในตอนกลางวันนะครับรวมทั้งยังเราจะสามารถใช้เป็นอาหารเสริมให้กับตัวปลาเราด้วยครับ ส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นไปที่ผักบุ้งนะครับผักบุ้งแล้วก็ผักตบชวานิดนึงนะครับแต่ว่าจะเน้นหนักไปที่ผักบุ้งเนื่องจากผักบุ้งนะครับปลานิลจะชอบกินนะครับเขาจะชอบกินรากกินใบนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะอยู่ในบ่อที่เป็นบ่อผ้าใบนี้ได้ค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับมันค่อนข้างที่จะหาง่าย เมื่อเราสร้างระบบนิเวศเทียมในบ่อของเรานะครับ เราก็จะได้ประโยชน์ด้วยกัน2ทางนะครับ ก็คือ1ที่แน่ๆก็คือเรา สามารถสร้างออกซิเจนได้จากธรรมชาตินะครับ ในช่วงกลางวันที่มีการสังเคราะห์แสงนะครับ และก็อีกประโยชน์ด้านหนึ่งก็คือว่าใช้เป็นอาหารเสริมให้กับตัวปลาเราได้นะครับ ปลานิลนะครับเป็นปลาที่กินพืชอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเวลามีพวกผักตบชวาผักบุ้งมานะครับเขาก็จะไปกัดกินพวกรากพวกใบนะครับ แต่ว่าโปรตีนมันอาจจะไม่เยอะมากมายเลยนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถใช้เป็นอาหารเสริมได้นะครับ ในการทำระบบนิเวศเทียมในบ่อนะครับ ควรที่จะปลาที่จะมีอายุตั้งแต่ 2-3 เดือนขึ้นไปนะครับ เพื่อว่าปลาที่จะมีภูมิต้านทานนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงอาหารเสริมที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับ ก็คือแหนแดงนะครับ ซึ่งก็ผ่านระยะเวลามาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ที่ผ่านมาประมาณ 15 วันนะครับ ผมดูแล้วว่าการขยายพันธุ์ของมันเนี่ยมันช้านะครับ มันช้าเนี่ยมันมีสาเหตุอย่างหนึ่งที่มันช้านะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าแหนแดงจากที่เมื่อก่อนมันออกจะเหลืองๆหน่อยที่มาแรกๆ ตอนนี้มันก็ปรับสภาพได้เป็นสีเขียวสดขึ้นมานะครับ แต่ว่าการแพร่พันธุ์อาจจะช้านะครับ ก็เลยเติมน้ำปุ๋ยคอกลงไปอีกนะครับ บ่อละขันนะครับ ส่วนสาเหตุที่มันบางนะครับ ไม่ใช่ว่ามันตายนะครับเพื่อนๆสาเหตุมันก็คือ นี่ครับสาเหตุ ฝนครับ ตกทุกวันนะครับ แล้วก็ตกหนักมาก บางท่านอาจจะสงสัยมันเกี่ยวอะไรกับฝนนะครับ ก็เพราะว่าพอฝนตกลงมาครับ บ่อผมมันไม่มีที่ จะระบายน้ำออกนะครับ มันก็ไปกับสายฝนสักเกือบครึ่งนะครับ ในการแก้ปัญหาของผมนะครับ ก็คือใช้ท่อนะครับ ท่อที่มันมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราตัดให้สั้นลงแล้วก็ใช้ตะแกรงกันนะครับ เมื่อน้ำฝนมันขึ้นมามันก็จะล้นออกจากท่อนะครับ เหมือนท่อน้ำล้นออกไปข้างล่างนะครับ เนื่องจากมันเชื่อมถึงกันนะครับ เป็นบางบ่อ ส่วนบางบ่อที่ไม่มีก็ใช้วิธีการตักออกนะครับ ตักออก ซึ่งลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะไหลออกด้านล่าง ทีแรกที่กลับมาเห็นนะครับ ก็ยังหลงดีใจเราไม่เป็นไรเราไปเอาบ่อเราไปเก็บมาจากบ่อข้างในนะครับ มาใส่นะครับ เพิ่มเข้าไปใหม่แต่ที่ไหนได้นะครับ เพื่อนๆมันไม่ใช่แหนแดงนะครับ มันเหมือนที่แรกผมเข้าใจผิดนึกว่าแหนแดงนะครับ มันไม่ใช่แหนแดงเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับแหนแดงมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เราซื้อเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเอามาจากบ่อธรรมชาติข้างในนะครับ มันจะเป็นเห็นไหมครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆท่านใดทราบช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมทราบด้วยครับ แต่ว่าปลาก็กินเหมือนกันนะครับ ปลาก็กินเหมือนกัน แต่ว่าเราโฟกัสไปที่แหนแดงมากกว่านะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับค่อนข้างทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเลี้ยงปลานิลในกระชังบกมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเนื่องจากที่ผมอยู่ในฝนจะตกแทบทุกวันนะครับ มันจะมีส่งผลกระทบกับในบ่อปลาของเรานะครับ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนนะครับ ดูนะครับน้ำฝนที่มันตกลงมานะครับ เราต้องเฝ้าสังเกตดูว่าน้ำมันขึ้นระดับสูงไหม น้ำมันขุ่นมัวมากไหมนะครับ จากว่าน้ำที่ผมใช้เลี้ยงนะครับมันเป็นน้ำแม่น้ำนะครับ ผมก็ไม่ทันสังเกตว่าฝนตกทุกวันน้ำมันขุ่นนะครับ ในวันนั้นก็เลยปล่อยน้ำในบ่อทิ้งไปเกือบหมดนะครับ ว่าจะสูบเปลี่ยนเข้ามาใหม่ที่ไหนได้นะครับ น้ำมันขุ่นมากนะครับ แต่ว่ามันก็ จำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับ เนื่องจากสาเหตุที่มีฝนตกแทบทุกวันนะครับทำให้น้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นมากๆนะครับ ฉะนั้นในการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็เพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดีครับ ให้สังเกตน้ำก่อนว่ามันสมควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับ พอเปลี่ยนมาทีเห็นไหมครับ มองแทบไม่เห็นตัวปลาเลย นะครับ แต่ก่อนน้ำชุดนี้นะครับที่ผมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนก่อนที่จะทำระบบนิเวศนะครับ แต่ว่าเราก็ให้มันตกตะกอนให้มันใสก่อนแล้วเราค่อยทำระบบนิเวศให้มันนะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆที่รับชมซะมากกว่านะครับ เป็นการอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ก็ในตอนต่อๆไปก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่คิดว่านำเสนอแล้วมันเหมาะสมนะครับมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับในช่องของพอเพียง Channel นะครับ เจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ